สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำตู้ Load Center Din Rail แบบ Main Circuit Breaker ให้กับเพื่อนๆครับ พร้อมแนะนำการติดตั้งอุปกรณ์และการต่อสายเมื่อนำไปใช้งานนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัดด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ครับ ตู้ Load Center แบบ Din Rail นั้นนะครับก็จะเป็นตู้ไฟฟ้าที่ใช้งานคู่กับ Breaker ลูกย่อยแบบ Din Rail เท่านั้นครับ โดยตู้ Load Center แบบ Din Rail นะครับลักษณะในการใช้งานก็จะเหมือนกับตู้ Load Center แบบ Plug On ครับ คือจะใช้งานกับระบบไฟฟ้า สาม เฟส สี่ สายที่พิกัดแรงดันไฟฟ้า สองร้อยสี่สิบทับสี่ร้อยสิบห้า โวลต์ เอ ซี ครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้งานได้ทั้งบ้านพักอาศัยขนาดใหญ่ อาคารสำนักงานและโรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้นครับ ตู้ Load Center แบบ Main Circuit Breaker นะครับก็จะเป็นตู้ไฟฟ้าที่มี main breaker ควบคุมไฟฟ้าของตู้ครับ ดังนั้นจึงนิยมนำไปติดตั้งกับผนังอาคารตามที่ต่างๆของอาคารที่มีการใช้ไฟฟ้าครับ โดยจะเดินระบบไฟฟ้า สาม เฟส สี่ สายมายังตู้นะครับ และกระจายไฟฟ้าวงจรย่อยในระบบ หนึ่ง เฟส และ สาม เฟส ไปยังวงจรย่อยตามจุดต่างๆครับ เมื่อเปิดฝาตู้ออกมานะครับ อุปกรณ์ภายในตู้ก็จะประกอบไปด้วยส่วนของ busbar ครับ และราง Din นะครับที่ไว้ยึด Breaker ลูกย่อย ส่วนของ busbar neutral และ busbar ground ครับ โดยลักษณะของตู้ Load Center Din Rail แบบมี Main Circuit Breaker กับแบบ main lug ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ โดยตู้แบบมี Main Circuit Breaker ก็จะมี busbar ที่ยื่นมารับกับขั้วของ Main Circuit Breaker ครับ แต่ตู้แบบ main lug นั้นจะไม่มีครับ และตู้แบบมี Main Circuit Breaker ก็จะมีแท่นรับ main breaker แต่ตู้ main lug นั้นไม่มีครับ โดยส่วนของ busbar นั้นนะครับ ตู้ Load Center Din Rail แบบมี Main Circuit Breaker ของยี่ห้ออีตันในรุ่นนี้นะครับ ก็จะผลิต busbar ที่ทนกระแสไฟฟ้าสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แอมแปร์ และรุ่นที่ทนกระแสได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ แอมแปร์ครับ ซึ่งถ้าเป็นตู้แบบ Plug On นะครับ ตามท้องตลาดทั่วไปก็จะมีรุ่น busbar ที่ทนกระแสได้ หนึ่งร้อย แอมแปร์ และรุ่นที่ทนกระแสได้ สองร้อยห้าสิบ แอมแปร์ครับ โดย Main Circuit Breaker ที่ใช้กับตู้ Load Center นะครับ ก็จะใช้แบบ สาม pole ครับ ถ้าเพื่อนๆใช้งานรุ่นที่ busbar หนึ่งร้อยหกสิบ แอมแปร์นะครับ ก็ใช้ Breaker ที่พิกัดกระแสไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยหกสิบ แอมแปร์ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้งานรุ่นที่ busbar สองร้อยห้าสิบ แอมแปร์ก็ใช้งาน Breaker พิกัดกระแสไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ แอมแปร์ครับ เช่นเดียวกันกับตู้แบบ Plug On นะครับ ถ้า busbar หนึ่งร้อย แอมแปร์ก็ควรใช้ Main Circuit Breaker พิกัดกระแสไม่เกิน หนึ่งร้อย แอมแปร์ครับ ภายใน busbar นะครับ ทางผู้ผลิตก็จะมีการ balance เฟสไว้ที่ช่องวงจรย่อยเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆก็สามารถสังเกตได้จากแถบสีที่แสดงกำกับไว้ที่ช่องวงจรย่อยได้ครับ ซึ่งจำนวนช่องวงจรย่อยนะครับ ปกติก็จะมีจำหน่ายขนาด สิบแปด ช่อง จนถึงขนาด สี่สิบสอง ช่องครับ ในการติดตั้ง Main Circuit Breaker นั้นนะครับ เมื่อถอดฝาครอบออกมาแล้ว เพื่อนๆก็จะต้องติดตั้งให้ busbar นะครับ เข้าที่ขั้วด้านไฟออกของ Main Circuit Breaker ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ยึดน็อตที่ตัว Breaker และน็อตที่ขั้วของ Breaker กับ busbar และน็อตที่ busbar ตามจุดต่างๆให้แน่นครับ ในการนำตู้ Load Center แบบมี main circuit breaker ไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ DIN rail หรือแบบ plug on นั้น ถ้าเพื่อนๆนำไปใช้เป็นตู้ main หลักของอาคารนะครับ ซึ่งรับไฟมาจากมิเตอร์ของการไฟฟ้านั้น การเดินสาย main นะครับ main ไฟฟ้าในเฟสที่ หนึ่ง ก็จะต่อสายจากขั้ว แอล หนึ่ง ที่มิเตอร์ไฟฟ้า มายังขั้วทางด้านไฟเข้า แอล หนึ่ง ที่ main Breaker ครับ ส่วนสายไฟฟ้าในเฟสที่ สอง ก็จะต่อสายจากขั้ว แอล สอง ที่มิเตอร์ไฟฟ้า มายังขั้วทางด้านไฟเข้า แอล สอง ที่ main Breaker ครับ และสาย main ไฟฟ้าในเฟสที่ สาม นะครับ ก็จะต่อสายเข้าที่ขั้ว แอล สาม จากมิเตอร์ไฟฟ้า มายังขั้วทางด้านไฟเข้า แอล สาม ที่ main Breaker ครับ ส่วนสาย neutral นะครับ ก็จะเดินสายจากขั้ว N ที่มิเตอร์ไฟฟ้า มายัง busbar neutral ครับ และเดินสายต่อฝากเชื่อมต่อจาก busbar neutral มายัง busbar ground ครับ ส่วนสายต่อหลักดินนะครับ จะเดินสายจาก busbar ground ที่ตู้มาเชื่อมต่อกับแท่งหลักดินครับ ซึ่งแท่งหลักดินจะมีความยาว สองจุดสี่ เมตร โดยจะตอกแท่งหลักดินลงในดินให้ลึกจากผิวดินประมาณ สามสิบ เซนติเมตรครับ ซึ่งขนาดสายเฟส สาย neutral และสายดินนั้นนะครับ จะอ้างอิงขนาดตามมิเตอร์ของการไฟฟ้าที่เพื่อนๆขอไว้กับการไฟฟ้าครับ ซึ่งการเดินสายต่อฝากจาก busbar neutral มา busbar ground นั้นนะครับ ถ้าจุดต่อสายเกิดหลวมหรือติดตั้งไม่ดีนั้น ก็จะทำให้สาย neutral ที่มาจากการไฟฟ้านะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อกับแท่งหลักดินดังรูปภาพนี้ครับ ดังนั้นแนวทางแก้ไขนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้สายต่อหลักดินนั้น มาต่อกับ busbar neutral และเดินสายต่อฝากจาก busbar neutral ไปยัง busbar ground ได้ครับ หรืออีกแนวทางหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็เดินสาย neutral ที่มาจากมิเตอร์ มายัง busbar ground นะครับ แล้วเดินสายต่อหลักดินจาก busbar ground ไปยังแท่งหลักดิน แล้วจึงเดินสายต่อฝากจาก busbar ground มายัง busbar neutral ก็ได้เช่นกันครับ แต่วิธีนี้นะครับขั้วที่รับสาย neutral ตรง busbar ground นั้นก็จะมีรูขนาดเล็กครับทำให้การเข้าสาย neutral ที่ busbar ground นั้นทำได้ยากครับ กรณีที่เพื่อนๆนำตู้ load center แบบมี main circuit breaker นะครับไปใช้เป็นตู้ไฟฟ้าย่อย ที่รับไฟมาจากตู้ main ไฟฟ้าหลักหรือตู้ MCB ครับ สาย main ในเฟสที่หนึ่งนะครับก็จะต่อสายเข้าที่ขั้ว แอล หนึ่ง ของ main Breaker ครับ สาย main ในเฟสที่ สอง ก็จะต่อสายเข้าที่ขั้ว แอล สอง และสาย main ในเฟสที่ สาม ก็จะต่อสายเข้าที่ขั้ว แอล สาม ครับ ส่วนสาย neutral ก็จะต่อสายเข้าที่ busbar neutral นะครับ และสายดินก็จะต่อสายเข้าที่ busbar ground ที่ตู้ครับ ในส่วนของ circuit breaker ลูกย่อยนะครับแบบ DIN rail นั้นเพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้ทั้ง circuit breaker แบบ หนึ่ง pole และแบบ สาม pole ครับ และยังสามารถใช้งาน circuit Breaker แบบกันไฟดูดไฟรั่ว RCBO หนึ่ง พี บวก เอ็น ก็ได้เช่นกันครับ วิธีการติดตั้ง circuit Breaker ลูกย่อยนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆครับ ที่ด้านหลังของ Breaker นะครับ ก็จะมีจุดยึด Breaker กับรางครับ โดยการติดตั้ง Breaker ลูกย่อยนะครับ จะติดตั้งเข้ากับ busbar ในช่องวงจรย่อย แล้วขันน็อตที่ Breaker ให้แน่นครับ ส่วนการติดตั้ง Breaker RCBO หนึ่ง พี บวก เอ็น นั้นนะครับ เพื่อนๆจะต้องสังเกตขั้วทางด้านไฟเข้า จะต้องต่อเข้ากับ busbar ในช่องวงจรย่อยครับ ส่วนสาย neutral ที่ติดมากับอุปกรณ์นะครับ ก็จะต่อสายไปยัง busbar neutral ในตู้ครับ ส่วนการติดตั้ง Breaker ลูกย่อยแบบสาม pole นั้นนะครับ ที่ด้านหลังของ Breaker ก็จะมีจุดยึด Breaker กับรางครับ โดยการติดตั้ง Breaker นะครับ เพื่อนๆควรให้ Breaker นั้นอยู่ในช่องวงจรย่อย แอล หนึ่ง แอล สอง และ แอล สาม ครับ ส่วนการต่อสายวงจรย่อยออกจาก Breaker หนึ่ง pole ไปใช้งานนั้นนะครับ ถ้า Breaker ลูกย่อยต่ออยู่ในช่อง แอล หนึ่ง เพื่อนๆก็ควรใช้สายลายในเส้นสีน้ำตาลครับ ส่วน Breaker ลูกย่อยที่ต่ออยู่ในช่อง แอล สอง นะครับ ก็ควรใช้สายลายในเส้นสีดำครับ และถ้า Breaker ต่ออยู่ในช่อง แอล สาม นะครับ ก็ควรใช้สายลายในเส้นสีเทาครับ ส่วนสาย neutral นะครับ ก็จะต่อสายออกจาก busbar neutral ไปใช้งานครับ และสาย ground นะครับ ก็จะต่อสายออกจาก busbar ground ไปใช้งานครับ ส่วนการต่อสายวงจรย่อยออกจาก Breaker RCBO ไปใช้งานนะครับ สายลายนั้นเพื่อนๆก็จะต้องต่อสายจากขั้วทางด้านไฟออกที่ Breaker RCBO ครับ ส่วนสาย neutral นะครับ ก็จะต่อสายออกจากขั้ว N ที่ RCBO ครับ ส่วนสาย ground นะครับ ก็จะต่อสายออกจาก busbar ground ไปใช้งานครับ ส่วนการต่อสายลายออกจาก Breaker ลูกย่อยสาม pole ไปใช้งานนะครับ ในขั้วของ Breaker ที่ต่ออยู่ในช่อง แอล หนึ่ง นะครับ เพื่อนๆก็ควรใช้สายลายในเส้นสีน้ำตาลครับ ส่วนขั้วที่ต่ออยู่ในช่อง แอล สอง นะครับ ก็ควรใช้สายลายในเส้นสีดำ และขั้วที่ต่ออยู่ในช่อง แอล สาม ควรใช้สายลายในเส้นสีเทาครับ ส่วนสาย neutral ก็จะต่อสายออกจาก busbar neutral นะครับ และสาย ground ก็จะต่อสายออกจาก busbar ground ไปใช้งานครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัดด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Eaton นะครับ ก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้จากลิงก์ที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The kop Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.